สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ เมนูสำหรับวันนี้ขอเสนอ ผัดบวบใส่ไข่ ใส่หมูยอค่ะ พร้อมกันแล้วเตรียมกระดาษกับปากกามาจดสูตรเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ แล้วผัดให้กระเทียมหอมเลยค่ะ ผัดวนไปค่ะ ผัดให้กระเทียมหอมเหลืองเลยนะคะ แล้วใส่หมูยอค่ะ หมูยอเราจะหั่นเต๋านะคะ ผัดวนไปค่ะ ผัดให้หมูยอสุกเหลืองทองเลยนะคะ แล้วใส่ไข่ไก่ สำหรับวันนี้เราจะใส่ไข่ไก่ทั้งหมดสี่ฟองนะคะ คนไข่ให้สุกค่ะ ผัดให้ไข่แห้งเลยนะคะ แล้วใส่บวบเหลี่ยมค่ะ ใส่น้ำเปล่าค่ะ หรือบางท่านอาจจะใส่น้ำซุปก็ได้นะคะ จากนั้นให้ใช้ฝาหม้อปิดไว้ค่ะ ปิดไว้สองนาทีนะคะ เพื่อจะให้บวบของเราสุกทั่วถึงกันค่ะ เปิดฝาหม้อ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มปรุงรสกันค่ะ เริ่มปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ใส่ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย ใส่น้ำปลา แล้วผัดให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว โรยด้วยพริกไทยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ปิดไฟเตาแล้วตักลงจาน บวบเหลี่ยมผัดไข่ใส่หมูยอ พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ